สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมโดยสารมากับรถไฟฟ้า BTS ก็มาลงสถานีสายหยุด จะพามาดูงานก่อสร้าง ถนนตัดใหม่ เชื่อมถนนวิภาวดีรังสิต ถนนพหลโยธิน และก็ถนนเทพรักษ์ ตอนนี้ผมก็ลงมายืนอยู่ตรงทางแยกเทพรักษ์ ด้านบนนะครับก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะ วิ่งจากหมอชิดนะครับ ส่วนต่อขยายไปคูคต ด้านซ้ายก็จะเป็นสถานีสายหยุด สะพานด้านหน้านะครับ ก็เพิ่งก่อสร้างนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นทางวิ่งรถไฟฟ้า ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นถนนเทพรักษ์ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาดูงานก่อสร้างถนนตัดใหม่นะครับ จากวิภาวดีรังสิตมาเชื่อมพหลโยธินและก็ถนนเทพรักษ์ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งถนนเทพรักษ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ จนถึงแถวเชิงสะพานนะครับ แล้วก็จะพาไปดูบริเวณคลองลาดพร้าว ที่เขากำลังต่อชิ้นส่วนสะพานนะครับ ข้ามคลองลาดพร้าวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนนี้ก่อนนะ ตรงเชิงสะพานฝั่งถนนเทพรักษ์โครงการก่อสร้างทางหลวงท้องถิ่นสายเชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธิน และถนนเทพรักษ์แบ่งงานก่อสร้างออกเป็น2ช่วง มีจำนวน2สัญญาด้วยกัน ช่วงแรกนะครับจากถนนวิภาวดีรังสิตจนถึงสะพานข้ามคลองลาดพร้าว สร้างถนนขนาด6ช่องจราจรระยะทาง920 เมตร พร้อมระบบระบายน้ำไฟส่องสว่าง โดยมีความคืบหน้า 75% ในช่วงที่2ก็จะเริ่มจากสะพานข้ามคลองลาดพร้าวจนถึงถนนเทพรักษ์ โดยสร้างทางยกระดับ 4 ช่องจราจรระยะทาง 1.2 กิโลเมตร พร้อมระบบระบายน้ำไฟส่องสว่าง โดยมีความคืบหน้า 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณแถวซอยเทพรักษ์ซอย 10 นะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเชิงสะพาน ก็หาทางเดินเข้ามานะ กว่าจะเดินเข้ามาได้นะครับ รถก็วิ่งไปวิ่งมาก็ต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวเดินพลาดนะครับ เดี๋ยวรถมาชนนะ เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกนะ ยูทูบเบอร์นะครับ โดนรถชน กระเด้งดึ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 งนะครับ ที่ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็มาเดินอยู่ในฝั่งที่ถนนเทพรักษ์มุ่งหน้าไปวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็ตีเส้นเรียบร้อยนะ แล้วก็ดูมีลาดยางแล้วด้วย โครงการก่อสร้างทางหลวงท้องถิ่นสายเชื่อมระหว่างถนนวิภาวดีรังสิตกับถนนพหลโยธิน จุดเริ่มต้นจากปากซอยวิภาวดีรังสิต 72 วิ่งไปตามซอยตรงไปจนถึงคลองลาดพร้าว จากนั้นเลี้ยวซ้ายเลียบคลองไปตามทิศตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปประมาณ 500 เมตร ก่อสร้างสะพานข้ามคลองลาดพร้าววิ่งตรงมาที่ซอยพหลโยธิน 50 ข้ามจุดตัดถนนเทพรักษ์จนถึงคลองลำผักชี รวมระยะทาง 2.8 กิโลเมตร โดยถนนตัดใหม่นี้ มีถนนแยกเพื่อตรงเข้าสู่สนามบินดอนเมือง สร้างเป็นสะพานยกระดับและถนนพื้นราบสำหรับรถที่วิ่งออกจากสนามบินมายังถนนตัดใหม่ บริเวณแยกเทพรักษ์ ด้านบนก็จะมีสะพานยกระดับข้ามแยกขนาด 4 ช่อง ด้านใต้ของทางวิ่งรถไฟฟ้า ให้รถที่ต้องการวิ่งทางตรงไม่ต้องรอติดไฟแดง ถนนก็จะมีความกว้างนะครับประมาณ 30 เมตร มีช่องจราจร 4-6 ช่องจราจร ที่ผ่านมานะครับ การก่อสร้างบริเวณสะพานข้ามคลองลาดพร้าวช่วงที่ 1 และช่วงที่ 2 ก็มีความล่าช้าอย่างมาก เนื่องจากติดปัญหาการรื้อย้ายบ้านบุกรุกริมคลองลาดพร้าว ล่าสุดได้ส่งมอบพื้นที่ให้ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างได้แล้ว ทางกรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างเร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว กำหนดแล้วเสร็จนะครับ ในช่วงกลางปี 2568 ผมก็ได้ข่าวมาจากผู้ว่าชัชชาตินะ เขาก็มาเดินตรวจงานอยู่นะครับ ก็บอกไว้ว่าจะเปิดช่วงประมาณสักเดือนพฤษภาคม 2568 ก็คาดการไว้นะครับ ก็อยู่ในช่วงกลางปีพอดี ตอนนี้ผมก็ลงมาอยู่ถนนเทพรักษ์นะครับ ด้านข้างของ งานก่อสร้างถนนตัดใหม่ เมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ฝั่งขาเข้า ตรงนี้ก็เป็นฝั่งขาออกนะครับ รถก็จะมาจากถนนพหลโยธินนะ แล้วก็ เลี้ยวเข้าถนนเทพรักษ์นะครับ ตอนนี้การจราจร ก็จะติดขัดนานนะ ก็เนื่องมาจากรถจากถนนพหลโยธินนะครับ ฝั่งขาออกนะที่มาจากแถววัดพระศรีมหาธาตุนะ จะเลี้ยวเข้าถนนเทพรักษ์นะครับ มีจำนวนมากนะเขาก็เปิดไฟเขียวนะครับ ยาวมาเลยนะทำให้รถทางตรงนะครับ ก็ติดนานและคนข้ามถนนนะครับ ก็รอนานเช่นกัน ตอนนี้ผมพามาดูนะครับในฝั่งที่อยู่ริมคลองลาดพร้าวนะ ตรงนี้นะครับได้มี งานก่อสร้างสะพานข้ามคลอง ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับเขาจึงใช้เป็นโครงเหล็กสำเร็จรูปนะแบบนี้จะเร็วนะครับคือ ผลิตจากโรงงานนะครับแล้วก็มาต่อเป็นชิ้นส่วน มองขึ้นไปก็เสียวๆนะผมว่าผม ย้ายตำแหน่งยืนดีกว่า จะเห็นว่านะครับสะพานนี่มีหลายจุดแล้วกันนะประมาณ 2-3 จุดนะครับ ก็เนื่องจากว่ารถที่มาจากวิภาวดีรังสิตนะครับก็ต้องมาลง พหลโยธิน และในส่วนของรถที่อยู่พหลโยธินนะครับ ก็ต้องสามารถที่จะไปวิภาวดีรังสิตได้ ก็จึงมีสะพานหลายสะพานนะครับไม่ว่าจะมาจากถนนเทพรักษ์มาจากพหลโยธินมาจากซอยวิภาวดีรังสิต72นะครับ ต้องสามารถนะครับไปพหลโยธินได้ไปวิภาวดีรังสิตได้ไปเทพรักษ์ได้ไม่ว่าจะมาจากจุดไหน ก็จึงมีงานก่อสร้างสะพานนะครับดูมีหลายสะพาน ก็มีโครงเหล็กก่อสร้างข้ามคลองไปแล้ว งานก่อสร้างตรงนี้ล่าช้ามากนะครับเนื่องจากว่าติดปัญหาบ้านนะบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยแหละ ก็จะเป็นบ้านอยู่ริมคลองมากมายนะครับเหมือนบ้านริมคลองทั่วไป ของลาดพร้าวคลองเปรมประชากรนะครับ มีบางหลังก็ไม่ค่อยยอมรื้อย้ายไงก็ทำให้งานก่อสร้างนะครับก็ล่าช้าออกไป ตอนนี้ก็รื้อย้ายออกไปหมดแล้วนะครับงานก่อสร้างก็เลยเร่งได้ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับ รับรถจากวิภาวดีรังสิตนะ ไปลงพหลโยธินนะครับ สะพานข้ามคลองนี้นะครับก็มีทางเดินนะ เขาทำทางเดินอยู่นะครับ เดินข้ามคลองไปมาได้ ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะครับที่ด้วนอยู่ตรงนี้นะก็เป็นสายหลักนะตรงนี้เป็นสายหลักเลยนะครับสายหลัก จากเทพรักษ์นะครับ ก็จะวิ่งไปถึงวิภาวดีรังสิตเลยนะ แล้วก็จะมีทางแยกนะครับ จากเทพรักษ์มาลงพหลโยธินได้โดยไม่ต้องผ่านไฟแดงนะครับ หรือจากพหลโยธินนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามา ขึ้นสะพานยกระดับนี้นะครับแล้วก็ไปถนนเทพรักษ์ได้ ก็ไม่ต้องติดไฟแดงนะก็มาวนหน่อยนึง ต่อไปรถทางตรงนะครับก็จะวิ่งได้สะดวก ทั้งไปและกลับนะตอนนี้รถทางตรงนะครับเวลาติดไฟแดงก็นานนะ ก็ต้องรอนะครับรถที่เลี้ยวเข้า เทพรักษ์รถเข้ารถออก ผมเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนพหลโยธินก็เดินมาจากคลองนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกเทพรักษ์นะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ในฝั่งขาออกนะ รถก็จะมุ่งหน้าไปทางสะพานใหม่นะครับ ก็รออีกนิดนึงนะครับ สำหรับถนนเทพรักษ์นะ กลางปีหน้านะครับ 2518 นะ น่าจะมีการเปิดใช้นะครับ หรือมีบางส่วนที่สามารถเปิดใช้ได้ ท่านผู้ชมนะครับ สอบถามกันเข้ามา ว่าถนนเทพรักษ์ไปถึงไหนแล้ว ผมก็ไม่ได้ทำมา3 เดือนนะ งานก่อสร้างถนนนะครับ บางครั้งก็ต้องเว้นช่วงไปบ้างนะ เพราะว่างานก่อสร้างถนนบางทีก็ล่าช้านะครับ พออัปเดต บ่อยๆเนี่ยบางทีงานมันไม่ค่อยวิ่งเนี่ย นะครับ งานก็อาจจะไม่ค่อยวิ่งนะครับ ผมก็เว้นช่วงหน่อย พองานก่อสร้างเริ่มมีความคืบหน้า ก็เข้ามาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ ตรงนี้ก็เป็นด้านฝั่งที่รถมาจากวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็มาลงเข้าถนนพหลโยธินได้ หรือ รถที่มาจากเทพรักษ์นะครับ ก็มาเลี้ยวออกได้ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงกันอยู่นะครับ ถ้ามีถนนสายนี้สร้างเสร็จนะ ก็จะช่วยให้การจราจรตรงแยกเทพรักษ์นะครับ ดีขึ้น ตอนนี้ ติดไฟแดงนานจริงๆนะครับ งานก่อสร้างค่อนข้างล่าช้านะครับ แต่ว่ารอกันนิดนึงนะครับ ปีนี้ได้ใช้แน่นอนนะ กลางปีนี้นะครับ ถนนเชื่อมนะ วิภาวดีรังสิตพหลโยธิน 50 แล้วก็เชื่อมถนนเทพรักษ์ได้ด้วยนะ ไปออกนู่นเลยนะครับ แถวสุขาภิบาล 5 นะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ